สวัสดีครับ วันนี้ ก็ เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่12 มกราครับ เราก็มาพูดถึง สายพันธุ์อ้อยนะครับ ในไร่ของเรา เพราะว่ามีคนมาถามผมเรื่อยๆว่ามีพันธุ์อะไรบ้างครับ ที่จะใช้คั้นน้ำซึ่งในสวนเราก็มีอย่างนี้นะครับถ้าดูคลิปแล้วก็ ผมไม่ต้องถามผมบ่อยๆนะครับนี่ครับถามบ่อยบางทีผมก็ตอบไม่ถูก นี่ข้อนี้ก็คือเหลืองเกษตรศาสตร์60ครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับรสชาติดีอร่อยต้นสูงยาว สูงยาวดีครับไม่ล้มไม่เอียนไม่เอียงดี นะครับนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับนี่คือ เหลืองเกษตรศาสตร์60ครับผม สายพันธุ์ต่อมาก็นี่ครับ สายพันธุ์ที่ เขากำลังฮิตกำลังฮอตกันมากครับอันนั้นก็คืออ้อย สุพรรณบุรี1ครับสุพรรณบุรี1เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ นิยมชื่นชอบกันเยอะแยะ ใช้คั้นน้ำนะครับใช้คั้นน้ำเป็นน้ำที่อร่อยสีน้ำออกเขียวอมเหลืองเป็นสีน้ำที่สวยงามมากครับ บางคนก็เอาไปทำปั่นเป็น Slurpee ก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันจะมีความสวย เป็นเขียวๆน้ำมัน สวยงามครับ เหมาะกับการคั้นน้ำเพื่อทำน้ำ อ้อยคั้นแล้วก็ไปทำ Slurpee ได้ครับนี่ครับอ้อยสุพรรณบุรี1นี่ก็คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ของสวนเราครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับอันนี้ก็คืออ้อย สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เป็นอ้อยที่ คั้นน้ำได้สีสวยมากครับเป็น รสน้ำที่อร่อยรสน้ำที่อร่อยอร่อยอร่อยมากนะครับ ปลูกดูแลง่ายนะครับแต่กอดีในสำหรับกอที่สองนะครับ อันนี้ผมก็ตัด ทำขายพันธุ์ไปมั่งมันก็เลยบางๆนี้ครับมันไม่หนา ถ้าใครสนใจก็ถามมานะครับอ้อยที่สวนเรามีครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับนี่ครับลำของมันครับลักษณะหน้าตาลำมันจะเอกลักษณ์มันจะมีร่องเหนือตาอย่างนี้ครับ ร่องเหนือตาแบบนี้ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับอันนี้ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำครับ ชื่อว่าอ้อยขาวนางนวล เป็นอ้อยคั้นน้ำที่ปลูกดูแลง่ายครับนี่ครับ ลำมันจะออกมีแป้งขาวๆแบบนี้ครับลักษณะเด่นของเขาก็คือมีแป้งขาวๆ แบบนี้เลยครับรอบลำ แต่พอแก่ไปมันก็จะออก สีเปื้อนๆเลยนะครับ เป็นอ้อยที่ปลูกดูแลง่ายครับ น่าปลูกครับต้นสูงยาว อ้อยคั้นน้ำอีกชนิดหนึ่งของสายพันธุ์ในไร่เราครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คืออ้อย ขาว นางนวลครับผม มาพบอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ อ้อยคั้นน้ำเช่นเคยครับ วันนี้เราจะพูดเฉพาะอ้อยคั้นน้ำนะครับอันนี้ก็คืออ้อย RK03 ครับอ้อย RK03 เป็นอ้อยคั้นน้ำที่รสชาติหอมอร่อยครับหอมเหมือนกลิ่นมะพร้าวอ่อนเลยครับน้ำของมัน ใช้ปลูก ทนทานดีเป็นปลูกง่ายครับดูแลง่าย นะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งในไร่เรา เป็นอ้อยที่น่าค้นหานะครับเป็นอ้อยที่ ใครๆก็ ชื่นชอบรสน้ำของมันครับรสน้ำที่มันหอมอร่อย เพียง7 เดือนก็มี ความหวานเริ่มมีแล้วครับเริ่มหวานเริ่มคั้นน้ำได้แล้วก็7 เดือนนะครับเป็นอ้อยที่คั้นน้ำหวานได้เร็วนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ครับก็นี่อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับสายพันธุ์ที่น่าปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์ ก็เรียกว่า หยกจีนนะครับหรือเขียวไต้หวันครับพันธุ์เดียวกันครับหยกจีนหรือเขียวไต้หวันครับเป็นอ้อยคั้นน้ำครับต้นสูง ครับบำรุงดีๆนี่ลำใหญ่มากครับดูแลดีๆปลูกได้ปลูกง่ายครับดูแลง่าย แต่เป็นอ้อยที่ชอบน้ำนะครับชอบมีความชื้นสูงๆหน่อยนึง ถ้าว่าน้ำไม่มีนะครับ ก็จะดูแลยากกว่าที่มันลำมันก็จะไม่ค่อยใหญ่ครับถ้ามีน้ำมี ปุ๋ยให้มันดีๆมันก็จะลำใหญ่นะครับ อ้อยเขียวไต้หวันเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งในไร่แล้วครับ ลำสวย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 มาก เป็นอ้อยที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งครับนี่ก็คือ อ้อยเขียวไต้หวันครับ ครับอันนี้ก็คือสายพันธุ์อ้อย สายน้ำผึ้งแดนใต้ครับเป็นอ้อยที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งครับเป็นอ้อยที่แตกกอเยอะดูแลง่ายนะครับ เป็นอ้อยที่คั้นน้ำที่รสชาติคล้ายๆสีคล้ายๆกับน้ำ ของสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับแต่ว่าสี ความหวานรสชาติจะต่างกันออกไปอยู่นะครับ นี่ครับเป็นอ้อยที่น่าสนใจปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งปลูกดูแลง่ายครับทนแล้งทนอะไรได้ดี น่าจะดูแลน่าจะมีไว้ในติดสวนนะครับหรือปลูกเป็นอาชีพก็ดีมากเลยครับอ้อยคั้นน้ำนี่เป็นอ้อยที่ปลูกเป็นอาชีพได้ เราไม่มีอาชีพเนี่ย มีที่สักไร่สองไร่นะปลูกไว้คั้นน้ำเองเนี่ยใช้เวลาเพียง 8-9 เดือนก็สามารถมีอาชีพ อยู่ได้ยาวๆเลยครับหากินได้ไม่รู้จบครับถ้าเราไม่รู้จักคำว่า ขี้เกียจนะครับ ถ้าขยันน่ะหมั่นเพียรยังไงก็ ไม่จนนะครับผม อันนี้ก็คืออ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของไร่เราครับผม นี่รูปร่างหน้าตาของอ้อยเขียวลาวครับอ้อยเขียวลาวเป็นอ้อยคั้นน้ำครับ วันนี้เราจะพูดเฉพาะอ้อยคั้นน้ำนะครับอ้อยอื่นเราไม่จะพูดถึง ก็อ้อยเขียวลาวเป็นอ้อยที่ปลูกดูแลง่ายครับเป็นอ้อยที่ดี ที่น่าสนใจอีกหนึ่งสายพันธุ์ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องอ้อยล้มอ้อยอะไรเบื่อเบื่อนะครับ อ้อยชนิดนี้ครับคือคำตอบครับปลูกแล้วไม่ล้มดูแลง่าย ขอให้ตัด อย่างถูกวิธีครับมันก็อยู่ได้หลายตอนะครับบำรุงดูแลตอมันดีๆมันออกได้โอ้เป็นสิบสิบสิบตอนู่นแหละ ถ้าเราดูแลมันได้ดีนะตัดให้เป็นนะครับ นี่ก็คืออ้อยเขียวลาวอ้อยในไร่ของอีกเราอีก ชนิดหนึ่งครับใครสนใจก็ทักถามมาครับ อ้อยเขียวลาว แล้วก็นี่สายพันธุ์หนึ่งครับอ้อยด่างมาเลยครับเป็นอ้อยที่แตกกอเยอะดี ปลูกดูแลง่ายนะครับเป็นอ้อยที่ดูแลง่ายเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับอ้อยเคี้ยวก็ได้คั้นน้ำก็ได้ครับเป็นอ้อย2 in 1นี่ครับลำก็สวยเป็นไม้ประดับก็ได้ คั้นน้ำก็ได้นี่ผมปลูกไว้พอดีตัดไปมันก็ เริ่มล้มแล้วครับมันก็เอ็นออกมานี่ก็ไม่ได้มัดอะไรมันนะครับนี่ให้ดูกอมันครับสูงกอเยอะมากครับนี่ครับหนาแน่นเลย ออกมานี่ต้องมีการคัดแยกบ้างแล้ว เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งผมก็จะคัดแยกหน่อเอาแต่เฉพาะหน่อที่มันแข็งแรงไว้นะครับอันนี้ก็คืออ้อยด่างมาเลเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยคั้นน้ำอ้อยสวยงาม3 in 1นะครับชนิดนี้ ปลูกไว้ดีครับไม่ต้องกลัวว่า จะขาดทุนครับ ปลูกอ้อยไม่มีคำว่าขาดทุนมีแต่กำไรกำไร กินก็ได้นะครับสวยงามนะครับ ประโยชน์มีมากมายเลยสำหรับอ้อยนะครับ สนใจจะปลูกอ้อยก็ทักถามเรามานะครับผม ครับนี่อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ แต่แถวนี้จะรกสักหน่อยหนึ่งไม่ได้นั้นพอดีว่าถ่ายง่ายๆก็เลยเอามาถ่ายตรงนี้ก่อนอันนี้ก็คืออ้อย เหลือง นางนวลครับเป็นอ้อยคั้นน้ำครับ อ้อยที่ดูแลง่ายมากๆเลยครับอ้อยชนิดนี้ดูแลง่ายง่าย ปลูกทิ้งไว้นะครับถึงเวลามาตัดไปคั้นก็ไปตัดนะครับมันไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากเป็นอ้อยที่ดูแลง่ายนะครับ ทนแล้งทนอะไรได้ดีนะครับทนแล้ง เราไม่มีน้ำเรามีน้ำน้อยๆก็ปลูกสายพันธุ์นี้ได้ครับปลูกไว้สำหรับคั้นน้ำนะครับ น้ำก็รสชาติอร่อยอร่อยนะครับอร่อยมาก แต่ลำอาจจะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่ามัน หน่อมันออกมาเยอะ ช่วงนั้นน้ำมันท่วมนะครับ ซึ่งกอใหญ่ๆก็มีครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับผมนี่คืออ้อย นางนวลเหลืองนางนวลครับผม นี่ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับอ้อยที่ได้ชื่อว่าลำสวยครับลำสวย ลำสูงยาวข้อยาวนะครับ เป็นอ้อยที่คั้นน้ำนะครับเขียวก็ได้คั้นน้ำก็ได้ลำก็สวย ลำมันจะออกสีเหลืองอย่างนี้ครับแต่เวลาแก่แล้วมันจะออกน้ำตาลน้ำตาล ใช้คั้นน้ำอร่อยมากน้ำเยอะนะครับปริมาณน้ำเยอะนี่ครับ ใครสนใจก็ทักถามมาครับคนนี้คืออ้อย เหลืองมาเลครับเรือเหลืองมาเล อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ไร่แล้วครับอ้อยเหลืองมาเล ขยับมาตรงนี้อีกหน่อยนึง นะครับแป๊บหนึ่งปลูกไว้ข้างๆกัน อันนี้ก็คืออ้อยมันคล้ายกันนะครับ แต่ข้อไม่เหมือนอันนี้อ้อย สิงคโปร์สำลีครับสิงคโปร์สำลีนี่ครับ สิงคโปร์สำลีเป็นอ้อยที่ลำใหญ่ครับลำใหญ่น้ำเยอะนะครับแต่ความหวานมันจะอายุมันต้องอ้อยมันต้องเยอะหน่อยนะครับถึงเป็นหวานนุ่มๆหวานอ่อนๆนะครับแต่เป็นอ้อยที่น้ำเยอะนะครับชานนิ่มนะครับ ใช้คั้นก็ได้เคี้ยวก็ได้ครับนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งในไร่แล้วครับอ้อย สิงคโปร์สำลีครับ ขยับมาตรงนี้อีกหน่อยนึงก็คืออ้อย เหลืองสิงคโปร์โบราณครับนี่ครับเป็นอ้อยคั้นน้ำครับ เป็นอ้อยที่น่าปลูกอันนี้ผมจะขยายไว้เยอะนะครับ อนาคตต้องมีพันธุ์นี้ มากๆนะครับเพราะว่าเราจะใช้คั้นน้ำนะครับ เพราะรสชาติมันอร่อยมากรสชาติหวานนุ่มไม่ผสมน้ำแข็งนะครับเป็นรสชาติที่หวานอ่อนๆหวานกำลังกินนะครับหวานดีมาก ไม่มี ที่ของเราไม่ได้ใส่เคมีไม่ได้อะไรอาจจะหวานน้อยนะครับแต่ว่า รับรองได้ว่าไม่มีเคมีแน่นอน 1,000,000% ปลูกแบบอินทรีย์ครับผม ก็คืออ้อย เหลืองสิงคโปร์โบราณอีกหนึ่งสายพันธุ์ของไร่เราครับผม สิงคโปร์เมื่อกี้เหลืองสิงคโปร์นะอันนี้ก็ สิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับสิงคโปร์สายน้ำผึ้งเป็นอ้อย ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งก็คือถ้าเราปลูกว่าต้องการความหวานช้าๆอย่างอื่นหวานกว่าเราก็ตัดอันนี้ไว้ตัดท้ายสุดก็ได้ครับเพราะความหวานมันจะอยู่ที่10 เดือนบวก10 เดือนกว่าครับเป็นอ้อยที่ดูแลง่ายแตกกอเยอะนะครับ น่าปลูก ปลูกครั้งเดียวนี่โอ้อยู่ได้นานเป็นหลายๆตอเทียวบำรุงรักษาตอมันดีๆมันอยู่ได้นานนานมากครับ นี่ครับอ้อย สิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับ ที่เป็นอ้อยอีกพันหนึ่งที่น่าปลูกนะครับใครสนใจพันธุ์ก็ถามมาได้ครับ ของเรามีครับอ้อย สิงคโปร์สายน้ำผึ้งครับผม ขยับมาตรงนี้หน่อยนึงไม่ไกลกันเท่าไหร่ อันนี้ก็คืออ้อย เพชรสำราญครับเป็นอ้อยคั้นอ้อยเขียวอ้อยคั้นน้ำครับเป็นอ้อยที่ชานนิ่มครับ ลำต้นสูงยาวมันสูงยาวมากครับสูงนู่น นี่ผมจะปล่อยให้มันถึง5 เมตร4 เมตร5 เมตรมั้งยาวสูงยาวมากครับอันนี้อ้อย7 เดือนนะครับยังสูงขนาดนี้นะครับนี่7 เดือนครับเนี่ย ดูครับความสูงยาวมัน ถ้าสมมุติว่ามันครบกำหนดตัดนี่มันไม่ยาวเพื่อเลยครับ อันนี้เป็นอ้อยที่สูง น่าปลูกครับเป็นอ้อยที่คั้นน้ำครับเป็นอ้อยเคี้ยวก็ได้ ลำหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าตอนนี้ได้อยู่3 เมตรถ้าปล่อยผมว่าสัก4 เมตรกว่านะครับ บวกถึงกำหนดตัดมันนะครับ นี่ครับดูครับเป็นแถวนี่ครับสูงมากครับนี่ครับ สูงยาวมากอันนี้ก็คืออ้อย เพชรสำราญครับเป็นอ้อยเคี้ยว อ้อยควันอ้อยหวานไม่ใช่อ้อยควันครับเป็นอ้อยเคี้ยวแล้วก็อ้อยคั้นน้ำครับเป็นอ้อยที่อร่อย ปลูกง่ายที่สุดเลยครับอ้อยชนิดนี้ปลูกดูแลง่ายมาก ลำมันก็จะคล้ายๆกับ สายน้ำผึ้งแดนใต้ครับแต่ว่าไม่เหมือนนะครับใบก็ไม่เหมือนอะไรไม่เหมือนลำก็ไม่เหมือนแต่สีมันสีลำมันคล้ายครับนี่ครับดูดีๆ แต่มันไม่ใช่นะครับดูโคนมันโคนใหญ่ครับปลายเล็กนี่โคนใหญ่ ปลายเล็กเดียวไปเรื่อยครับเหมือนตะไบหางหนูครับนี่ เอกลักษณ์ของมันก็คือเนี่ยครับต้นมันเรียวๆแบบนี้ นี่ก็คืออ้อย เพชรสำราญครับ อ้อยคั้นน้ำในไร่เราอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นอ้อยมอริเชียสนะครับ เป็นอ้อยมอริเชียสหรือมอริชาร์เคี้ยวคั้นน้ำครับชนิดนี้คั้นน้ำได้ ต้นสูงยาวมากครับสูงริ้วปิ๊บๆเลย นี่ครับแต่ละลำยาวๆสูงๆทั้งนั้น ปลูกง่ายที่สุดเลยอ้อยชนิดนี้ปลูกง่ายๆมากๆนะครับใช้คั้นน้ำได้รสชาติน้ำหอมเค็มนิดๆครับคล้ายๆกับ ถ้าพูดไปก็เหมือนน้ำตาลปี๊บครับมันหวานหวานแบบมันๆนะครับนี่ครับอ้อยชนิดนี้หวานหวานมันๆอร่อยครับน้ำน่ากินมาก อร่อยมากครับน้ำชนิดนี้น้ำมันออกหวานไม่เหมือนเพื่อนนะครับมันหวานหวาน มันๆนะครับ อ้อยมอริเชียสครับใครสนใจท่านพันทักถามมานะครับ ก็มาถึงตรงนี้ อ้อยแดงมาเลยครับอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่ไร่เราครับแดงมาเลยเป็นอ้อยคั้นน้ำครับ ปลูกดูแลแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ยากนะครับอ้อยชนิดนี้ แต่ลำกอแรกอาจจะตอเล็กไปหน่อยมันจะไปโตที่ตอสองนะครับนี่ครับ แดงมาเลยเป็นอ้อยคั้นน้ำอีกสายพันธุ์หนึ่ง สนใจก็ถามไถ่กันมานะครับว่ามีไหมจะขายกันยังไงนะครับ โทรมาเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้นะครับโทรคุยกันก่อนตัดสินใจนะถามข้อมูลต่างๆก่อนคุยกันก่อน ก็อีกตรงใกล้กันอีกนิดนึงตรงนี้ก็เป็นอ้อย ขาวไต้หวันครับนี่ อ้อยขาวไต้หวันนะครับเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยคั้นน้ำอ่ะอ้อยชนิดนี้มัน เป็นอ้อยที่น้ำเยอะมากครับผมปลูกดูแลก็ไม่ยากชอบความชื้นสูงๆหน่อย ผมก็มีพันธุ์ครับแต่ยังไม่เกิดจำหน่ายได้เยอะนะครับเพราะว่า ขยายไว้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อ้อยขาวไต้หวัน อนาคตก็จะ เอาให้เยอะครับพันธุ์นี้ดูแล้วว่ามันคุ้มครับปลูกดูแลน้ำอ้อยเยอะ ครับ นี่ครับแต่ดินที่เนี่ยเหมาะกับไอ้นี่ครับดินของผมนะ ไอ้เขียวลาวเนี่ยมันเหมาะมากเลยมันปลูกง่ายแต่ละกอเห็นไหมครับอ้อยเขียวลาว สูงยาวทั้งนั้น สูงยาวสูงใหญ่ ก็คุยเรื่องอ้อยนะครับใครสนใจพันธุ์อ้อยไหนก็ถามมานะครับว่ามีไหม ขายกันยังไงราคายังไงนะครับส่งกันยังไงแบบไหนนะครับ พอได้คุยกันนะครับพอได้รู้เรื่องข้อมูลเรา ชอบท่อนใหญ่ท่อนเล็กหรือว่ายังไงนะครับ ก็ค่อยมาคุยกันเอาเวลา คุยกันเฉพาะส่วนตัว ผมว่ามันจะได้ข้อมูลเยอะกว่ามาคุยกันแบบในหน้า YouTube หรือว่าในหน้าเฟซอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าคุยกันโทรคุยกันนะครับ ก็จะสะดวก ทิ้งข้อมูลไว้กันได้นะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกอ้อยคั้นน้ำยังมีครับ แต่ยังไม่หมดหรอก แต่ว่า บางสายพันธุ์มันยังเล็กอยู่ครับ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ สวัสดีครับ